หัวข้อที่สิบในตอนที่สองของหนังสือเรียนเล่มนี้นะครับเป็นหัวข้อภาษา เพื่อการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายการสื่อสารผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับอุปกรณ์หลักที่ใช้ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ การสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตที่นักเรียนใช้กันมากนะครับมีหลายรูปแบบเช่นการส่งไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับการเขียนข้อความโต้ตอบกันนะครับซึ่งทำแบบทันทีทันใดและแบบทิ้งระยะเพื่อรอคำตอบนะครับการเสนอข้อคิดเห็นจากประสบการณ์ของตนลงในกระดานเสวนาหรือเรียกว่าเว็บบอร์ดนะครับและสมุดบันทึกออนไลน์เรียกว่าเว็บบล็อกนะครับ การใช้ภาษาในการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตที่เหมาะสมทำได้อย่างไรนะครับ ภาษาที่นักเรียนใช้ในการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่เป็นภาษาที่รวบรัดนะครับนักเรียนควรเขียนภาษาที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ สุภาพและที่สำคัญจะต้องสะกดถูกต้องนะครับ เหมาะกับกาลเทศะนะครับกาลก็คือการหมายถึงเวลานะครับหรือโอกาสเทศะก็คือสถานที่หมายถึงหน่วยงานหรือบุคคลกลุ่มบุคคลนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องความสุภาพนะครับไม่ว่านักเรียนจะเขียนถึงใครเพื่อวัตถุประสงค์ใดนะครับควรใช้ภาษาที่สุภาพเสมอนะครับ และที่สำคัญนะครับจะต้องสะกดถูกต้องนะครับในการเขียนหมายถึงการสะกดคำถูกต้องในการพูดหมายถึงการออกเสียงถูกต้องนะครับซึ่งการออกเสียงถูกต้องหรือการสะกดถูกต้องนั้นนะครับ มีหลายประการนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ในหลายประการนะครับดังนี้ หนึ่ง ทำให้ผู้รับสารได้เห็นหรือได้ยินตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ สอง ทำให้ผู้มีความรู้ทางภาษาไม่ดีมองเราเป็นผู้ไม่รู้ภาษานะครับ ไว้ไม่เอาเอาใหม่ดีกว่า ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้มั้งเนาะ สรุปเลยแล้วกัน ผมอัดต่อได้เลยใช่ไหมครับโอเค และการใช้ภาษาให้เหมาะสมผ่านอินเทอร์เน็ตนั้นนะครับจะต้องสะกดถูกต้องนะครับในการเขียนหมายถึงการสะกดคำได้ถูกต้องในการพูดหมายถึงการออกเสียงได้ถูกต้องนะครับเพราะประโยชน์ของการใช้ภาษาที่ถูกต้องนั้นมีหลายประการนะครับ ในหัวข้อที่สิบเอ็ดนะครับในตอนที่สองของหนังสือเรียนเล่มนี้นะครับเป็นหัวข้อเรียงความเกี่ยวกับโลกส่วนตัวนะครับ วิธีการขั้นพื้นฐานในการเขียนเรียงความเกี่ยวกับโลกส่วนตัวนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ในหนังสือเรียนเล่มนี้นะครับจะเป็นวิธีทั่วๆไปนะครับหาใช่เป็นการผูกมัดหรือบังคับว่าทุกคนจะต้องเขียนเช่นนี้เสมอไปนะครับอาจพลิกแพลงให้เข้ากับความถนัดหรือความพอใจของแต่ละบุคคลได้นะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือทุกคนควรมีวิธีการของตนโดยเฉพาะมิใช่เขียนไปโดยไร้วิธีการอย่างสิ้นเชิงนะครับในขั้นที่หนึ่งนั้นจะต้องหาเวลาว่างนะครับ ขั้นที่สองนะครับ ขั้นที่สองสถานที่ที่เราใช้ความคิดคำนึงนั้นควรเป็นมุมสงบในบ้านนะครับบรรยากาศจะต้องเอื้ออำนวยด้วยนะครับในขั้นที่สามต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียนและกระดาษไว้ใกล้ตัวนะครับ ขั้นที่สี่ถ้ารวบรวมความคิดได้เป็นเรื่องราวแล้วนะครับแม้จะเป็นความคิดเพียงช่วงสั้นๆไม่ต่อเนื่องก็ควรจะเขียนบันทึกไว้และเก็บรักษาให้ดีนะครับเพราะความคิดนั้นมีค่าเสมอไม่ควรจะลบทิ้งหรือปล่อยให้สูญหายไปนะครับขั้นที่ห้านะครับลองเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวโดยพิจารณาว่าข้อคิดใดของเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ และในขั้นที่หกนะครับเมื่อเขียนได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับและมีความยาวที่เหมาะสมแล้วอาจทบทวนดูและตัดส่วนที่ไม่ต้องการเนี่ยออกได้นะครับ การตั้งชื่อเรื่องเรียงความนั้นมีแนวปฏิบัติอย่างไรนะครับเราอาจคิดตั้งชื่อเรื่องไว้ก่อนหรือคิดขึ้นระหว่างที่เขียนหรือคิดหลังจากที่เขียนจบแล้วก็ได้นะครับไม่ว่าจะคิดตอนใดก็ตามชื่อเรื่องควรกระชับน่าสนใจและสื่อความหมายตรงกับเรื่องที่เขียนนะครับชื่อเรื่องเนี่ยอาจมีชื่อหลักและชื่อรองก็ได้นะครับ ตัวอย่างการเขียนเรียงความเกี่ยวกับโลกส่วนตัวนั้นนะครับนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนนะครับ ในหัวข้อที่ สิบสอง ของหนังสือเรียนเล่มนี้นะครับเป็นหัวข้อฝึกแต่งบทร้อยกรองนะครับซึ่งในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นี้นะครับ จะให้รู้จักเฉพาะบทร้อยกรองประเภทโคลงนะครับชนิดที่เรียกว่าโคลงสี่สุภาพเท่านั้นนะครับ ความเป็นมาของโคลงสี่สุภาพนั้นนะครับเชื่อกันว่าโคลงเป็นบทร้อยกรองที่เก่าแก่ที่สุดของไทยนะครับถิ่นกำเนิดของโคลงคือดินแดนที่เป็นภาคเหนือของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับทุกวันนี้โคลงก็ยังเป็นที่นิยมกันอยู่มากในสังคมไทยนะครับ